สบายดีพี่น้อง กำลังสิไปบ้านแม่ต้าพี่น้อง ไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นซอยเพิ่น เพิ่นโทรตามให้ไปเฮ็ดซอย สิบุญบ้านเพิ่นนะพี่น้อง บุญบ้านเพิ่นมื้ออื่น เพิ่นก็เลยว่า มาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นซอยแหน่เด้อแม่น้องมิ้นว่าซั่น สิไปคนเดียวพี่น้อง แม่น้องเทนอยู่นำแม่ใหญ่ แม่ใหญ่บ่มีผู้อยู่นำ เพราะว่าคนเฮือนไปเบิ่งบ้านเบิด เฮาก็เลยสิไปคนเดียว ไปพี่น้องตามไปเบิ่งกัน
หวาน
ลูกสาวแม่ต้าพี่น้องมาฮอดแล้ว สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
มาฮอดเฮือนแล้ว มาผู้เดียว ผู้เฮือน ฮอดขั้นใดแล้ว โอ้ ไปพี่น้องตามไปเบิ่งกันเลย หมากม่วงเพิ่นอันนี้ เขาเจ้าเอิ้นหมากม่วงหยังนี่นะ ม่วงเอิกล่อง เอิกล่อง
ดก มีดกกระดก สุกแล้วบ่
โอ้ย สิได้กินหมากม่วงสุกเอิกล่องกับบัดนี้แหละ เฮือนใหม่โบราณเลยพี่น้อง เกิบข่อยสิบ่สุกบ่นี่ คือแดดแท้ สิไปอยู่บ่วะ คือขี้คร้านแท้วะ ฮะ บ่ได้อยากมา เมื่อย แดดแท้ๆ วะ บุกเฮือนแม่ต้าพี่น้อง
คือว่าเมื่อยก็
อิหยังนี่ ขนมบ่
แม่ต้มผัด ยังบ่ได้ ยังบ่ได้อันนั้น
ข้าวต้มผัดพี่น้อง
ตัวหนึ่งในเชิงน่ะ
ใส่
ชิมดูเด้อ
โอ้ มาละสิซิมโลดติ
หนึ่งใส่อันต้มผัด อันน้ำใบเตย
ข้าวต้มผัด มันก็สีเขียวเลยเนาะ
ว้าย สีเขียวอุ้ยเลย งาม
บุกครัวแม่ต้า ไปโทรนำ <laughs> หากันมาฮอดโทรนำเลย
ว่ามีตาโทรนำเลยพี่น้อง
เบิ่งก่อน มาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง นี่พี่น้อง หลานสาวแกะออกแล้ว ใส่ใจใส่หยัง หมากอึ อึ <laughs> ใส่หมากอึพี่น้อง
ใส่หมากอึ
เพิ่นกำลังลวกไก่
เคยเห็นจังซี่ล่ะ
ไก่สองโตผู้น้ำข้าวปุ้นนะ
แม่น
หม้อจำได้บัดนี้
ฮะ หม้อกันเลยได้นี่ หม้อพอปะ
สิบ่น้อยโพดบ่ยาย
นี่นี่
เออ ได้อยู่ส่ำนะ ทางหลัง เออ
10 โล
คักได้พี่น้อง เฮือนเพิ่น ครัวติดเทิงเฮือนเลย
ท่านครัวแม่ต้ากับบ่แล้วพี่น้อง
คักแล้วแบบนี้นะ จังบ่ยาก
สบายดีพี่น้อง แม่ต้ากำลังอันล้างอยู่พี่น้อง เอาแล้วมา สิเอาไก่ลาดเฮานี่แหละพี่น้อง เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนะ
ไก่ลาดเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
แม่น คันตะกี้ว่าสิเอาปลาแหละพี่น้อง บ่มีเงินซื้อ
ข้าวปุ้นงานหยังเนาะ
อันงานอันบุญฉลองผายน้ำล้น
ฉลองผายน้ำล้นพี่น้อง บุญบ้านเพิ่น
บุญท่องเที่ยว
บุญท่องเที่ยวประจำปี
แม่น
เดือน 5
ผายน้ำล้นคู่ปี
มีทุกปีพี่น้อง
แม่น อยู่วัดดอนสวรรค์
มุดจอมาเด้อพี่น้อง มื้ออื่นงัดข้าวปุ้นเฮือนเพิ่น
แม่น มื้ออื่นไปท่องเที่ยวดอนสวรรค์เลยพี่น้อง เห็นแน่นอน แม่ต้าสิพาซุมเอื้อยอ้ายเพิ่นลงไปเที่ยววัดดอนสวรรค์
เจ้าเสี่ยวป้าโต บาดละโมงหลังลังกะหยาบหยาบ
ก็เป็นตาเบิ่งตาชมอยู่ดอกพี่น้อง อยู่ในดอนสวรรค์กะ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเด้ กำลังคั่วไก่เนาะ
ไก่สองโต มาเฮ็ดซอยหรือมาถ่ายคลิปพี่น้องวะ
มอบให้เพิ่นอันเป็นผู้อันปรุงรส
ทั้งซอยทั้งถ่ายคลิป <coughs> หม้อน้ำบักใหญ่ๆ ข้าวปุ้นจักโลก็ 15 15 โล หม้อน้ำนะจักโล หม้อน้ำบัดนี้
นะ
หม้อนี่นะ
จักแหละ
20 โลบ่
เออ
เนาะ ขนาดหม้อแกงยัง 15 เลยเนาะ
แม่น
หม้อน้ำข้าวปุ้น 20 โลพี่น้อง ต้มบักพริกสิเฮ็ดน้ำหนา ไก่บ้าน ไก่ลาด สองโต
แม่น ไก่ลาดพี่น้อง ไก่ในคอกเอง ไปซื้อ บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย
ก็เลยเอาไก่เจ้าของ
ก็เลยเอาไก่ในคอกเฮ็ดน้ำ เงินก็ซื้อบัตรก็ยังสิบ่พอล่ะ ซื้อบัตรกันเลย ขายหมากพริกก็บ่ได้ขายนี่ ปลูกหมากพริกว่าสิขายนำบ้านนำเมืองก็บ่ได้ขายพี่น้อง ก็เลยบ่มีเงินใช้แล้ว บ่มีเงินซื้อเลย
มันต้นน้อยบ่เฮ้ยเจ้านี่
เออ ต้นมันนี่หางมันหลายเติบอยู่นะ หางมันบ่ฮู้จักเอา บ่น้อย
เขาจองเอาทั้ง
นี่
เขาบ่บอกเอาหลายเอาหน่อย
ไปเอาอีก
เอาไปขี้หู
ไปเอาอีก เอาหลายกว่านี้ เอาหลายกว่านี้เด้อ ไปเลยยังสิเอาออกมาสอยบ่แม่นบ่เนี่ย
ปลาตัวพี่น้องหม้อบักใหญ่
ใส่ลงไปพี่น้อง ขาไก่
ตีนไก่โตเฮาบ่ได้
ใส่เป็นตอนเป็นตอนโลดพี่น้อง เพราะว่ามัน
ใส่เป็นตอน
สุกแล้วก็เอามาสีกตำ
แม่น มันสุกแล้วยังสิได้เอาออกมาสุก มาสีกเป็นตอนน้อย ตำมุ่นๆ
บ่ได้เอามาผ่านซ้ำอันที่อันน่ะ ผ่านะฮะ
ตีนมันน่ะบ่ลงไปอยู่นะ
ลงบ่ ลงโลดให้มันเปื่อย
เรียบร้อย ลงไปแล้ว
หัวข่านะ เอามาผ่า ผ่าดีกว่า
อันนี้เอาออกไปเอาเลย
ตำกระเทียมพี่น้อง
เอาเผื่ออีก 5 โล แค่บ่พอ
เอามาอีกบ่ กูยิงไปไกลๆ หนึ่ง มาอีกบ่ กูขึ้นมาอยู่
โอ้ย อีมันเยอะแยะ
บ่ตำอีกเฮ้ย
ตำใส่กันแล้วบ่
ตำใส่กันได้
ตำครับ
ตำบักพริกพี่น้อง
พี่น้องว่าฝีมือแม่น้องมิน แม่ต้าย่านเฮ็ดบ่แซ่บ ให้แม่น้องมินมาเฮ็ด มาเฮ็ดซอยพี่น้อง
เทหมดเลย ยาย เท
น้ำข้าวปุ้นฝีมือแม่น้องมินเด้อพี่น้องเด้อ
หม้อ 15 โลบ่
แม่น แต่ละมื้อมีแต่แม่ต้าไปกินข้าวอยู่เฮือนแม่น้องมินพี่น้อง มื้อนี้หาแม่น้องมินมาซอย
อันนี้บ่สิ ที่สั่งที่โทรกับบ่
พอดีเหมาะอยู่ เห็นบ่ ขวดน้ำหนาพี่น้อง
ลูกปะแล้วเฮ็ดแล้วก็ยังไปตักให้เราเนี่ย
ผู้ซอยอันเอาใบมะขูดจักไปใส่เลยเนาะ <coughs>
ตักเนาะ
มันคือแตกซะยาย
ป้าเลย เฮ้ยก็ได้แต่
ทานอยู่แล้ว ข้าวมันตั้งไว้
กลับสบายดีพวกเห็ดน้ำข้าวปุ้น
เป็นสีมือสิกินได้บ่ติ
แม่น แม่ต้ามอบให้เพิ่นเป็นผู้เฮ็ด
น้ำตาลเนาะ
เพิ่นก็มาแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่3 โมงเดือนนี่ก็
แป้งนัว
4 โมงกว่าอยู่ชั่วโมงกว่าแล้วเพิ่นมานี่ขโมกขโมยอยู่ได้นี่พี่น้องกำลัง ที่ข้าวอยู่เพิ่นย่านคำย่านเพิ่นหุงทางเมื่อจ้ะ
เดือน
เมื่อบ้านฟังก็ได้พี่น้องเด้อแม่น้องมินนะเพิ่นมาซอย
ปลาตัวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นน้ำกระปุ้น
แป้งนัวเน้นๆเลย
กำลัง สิซอยอัน กำลังสิซอยอันนี้
หึไผข่อยบ่
แม่กำลังสิซอยปิ้งไก่พี่น้อง
ไผเด้โทรนำอีกแล้ว
มาซอยแม่ต้าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ปลาตัวพี่น้องเอ้ย
ซอยกันพี่น้อง คนอื่นบอกพี่น้อง นี่แต่แม่ต้าไปกินข้าวอยู่เพื่อนเพิ่น
หัวน้ำหนาพี่น้อง
บาทนี่ห้อย แม่ต้าว่าที่เพิ่นมาส่งแล้วบาทนี่
ที่จะเป็นตัวเอง
แม่
มีแต่ไปซอยทั้งน่ะบ่
แม่ บาทนี้เพิ่นมาซอยแล้ว มื้ออื่นสิเป็นบุญพี่น้องบุญเขา เฉลิมฉลอง ท่องเที่ยวฝายน้ำล้นพี่น้อง อยู่วัดดอนสวรรค์ วัดดอนสวรรค์ฝายน้ำล้นพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นแต่ว่ามื้อนี้แม่ต้าการเตรียมน้ำข้าวปุ้นไว้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมื้ออื่นบุญบ้านนาบ่อพี่น้อง
เฮ้ยฮ้อนหลายพี่น้อง ซอยไก่ลาดบ้านเฮาพี่น้อง แม่ต้าก็บ่มีเงินซื้อพี่น้อง
จักเด้อ
ตำชิ้นไก่พี่น้อง
บ่แม่นเฮา
เหงื่อไหลไข่ย่อยเลย
เฮาบ่ได้เอาใส่
ชิ้นไก่
สวัสดีป้าลุง
ลูกสาวแม่ตา
สบายดีพี่น้อง เป็นมือกล้องให้แม่มินนี่พี่น้องเอ้ยเฮามาหากันมา
มาน้ำลัง ใส่ปลาแดกพี่น้อง ต้มแล้วเรียบร้อยแล้ว
เขามาเบิ่งบักบ้านเฮาก็เลยว่าเขาสิกินบ้านน่ะบ่เนาะมื้อนี้ว่ะ นึ่งข้าวจนแล้วเลย
ยังบ่มา
อืม
หวายคือลมมันพะตึงแท้
เดี๋ยวก็เปิด
เอาเนื้อไก่เนื้อไก่พี่น้องเอ้ย
เนื้อไก่
เฮากำลังจะว่าเนื้อปลา <laughs> เนื้อไก่เน้นๆ ไก่บ้านจ้ะ
ไก่บ้านพี่น้อง เนื้อเน้น
ๆ ไก่บ้านเด้อพี่น้องจ้า
เข้มข้นแน่นอนเลย
สองโต
สองโต ป๊าด จัดหนักจัดเต็มบ้านแม่ต้า
เสียใจแต่บ่ได้ซื้อตีนไก่ เพราะว่าเงิน
โอ้ย
รอแป๊บพี่น้อง
รอแป๊บสักครู่ ตอนนี้ก็บ่ทันแล้วเนาะ
พี่น้อง
บ่ ใส่ซ่ำนี้แหละ ซ่ำนี้
ซ่ำนี้บ่ ป๊าดโต ตอนเน้นๆ พี่น้องพู้น นัวจั๊วะ นี่พี่น้อง
บ่ละอายเขาบ่
ใส่น้ำกะทิพี่น้อง นี่
เ
ออ
แม่น้องบ่ได้เลย
น้ำกะทิพี่น้อง ใส่ลงไปในน้ำต้มข้าวปุ้นนี่แหละ
ใได้ๆๆ
ส่น้ำหนาพี่น้อง หม้อพดลวงๆ เลยป๊า
กำลังลง
โอ้ ขูดเอามันเบิดเด้
ป๊าดโตพี่น้อง
เสียดาย
แม่น้องมิ้นให้ขูดเบิด
หม้อเจ้า โอ้ย ข่อยสิเอานำเด้
ฮะ
เฮียงแท้เด้
บ่ นั่นแหละ
ป๊าดโตพี่น้อง แป้งนัวลงบาดนี้
แซ่บๆ แน่นอน เอาตัวอยู่ท้องมันจะปรุงง่าย
บ่ โทรศัพท์ก็ตุ้มลงหม้อแล้วเนาะ เอ้า
พี่น้อง เน้นๆ สั่งหยุดเด้อ
เบรก
พี่น้อง
เบรกว่าซั่น
แม่น้องมิ้นเบรก แม่น้องมิ้นสั่งเองเด้อพี่น้องเด้อ
เกือบเบรกบ่อยู่
เกือบเบรกบ่อยู่
คนละซิมดูยาย เพราะว่าปลาแดกเฮาก็มันสุกแล้วนะพี่น้อง ป๊าดโตพี่น้อง
แซ่บแน่นอนพี่น้อง
เนื้อมันฟูมาอยู่หน้าพี้
โอ้ เนื้อไก่พี่น้อง ฟูขึ้นเทิงเบิดเนาะ มันบ่อยากข้นปานใดเนาะ
นัวพี่น้อง มันหม้อใหญ่โพด
แม่น เพราะว่าไก่สองโตบ่ได้นี่
โอ้
แซ่บ ไคกว่าปลาอยู่ดอก ไคพอยังพี่น้อง
หมุดจอมาเด้อพี่น้อง บุญบ้านเพิ่นมื้ออื่น
ไคนำยัง ไคโตบ่ได้ซื้อ <laughs> ตะกี้หมู่ให้เอาปลาพี่น้อง แม่ต้าบ่มีเงินซื้อปลาก็เลยเอาไก่
ลาเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ขอบใจที่เข้าติดตาม
ขอลาพี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอฝากกดติดตามช่องแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม
โดย สบายดี
จ้า
มากินข้าวปุ้นบ้านเพิ่นเด้อ มื้ออื่นเด้อพี่น้อง
พี่น้องเด้อ บ้านแม่ต้าเด้อ หน้าบ่อพี่น้อง